ปุ๊บเลยเรา
ไม่เอาแบบวิ่งนะ
แม่งก็กระโดดท่ากบหนีแล้วดิอย่างนั้น
ตำรวจทองเอกว่าสี่ครับ
เยทองเอก ทองเอ้ยไอ้ทองเอกชื่อไอ้เด็กดูไบวะ
ใครนะ
ซ้ำซ้ำซ้ำขายซ้ำ
สองสอง
วัน25เหตุดิสบันครับบัวลอย
นี่พูดชื่อเองเลยนะไม่ยอมพูดชื่อคนเดียวตู้เย
มาขายเดิมไหม
ซ้ำไอ้สัตว์ซ้ำซ้ำซ้ำเจอ ไอ้นมหยดไอ้นม
วัน15ไหม
15นะ
โอ้โห ขนาดใกล้ไม่15อะไรวะเนี่ย
ถามจริง
ต้องเร็วขนาดไหน
ออนฟุตปะ
มีใครว่างที่ไหมมารับนักเรียนไปหน่อย
ผมว่างเดี๋ยวผมอาบน้ำ
ผมว่าง ได้เลยรับทองเอกไปหน่อย
ได้เลย
ผมยังไม่ได้นี่เลยอ่ะไม่ไหวว่ะขับรถไม่ไหว
มาขายหมดยังวะไม่ใช่ว่าขายทีเดียวหมดไม่เอานะ
เฮ้ย
แม่งอิ่มเลย
ผมเคยนะ14 ขวดไอ้เหี้ยเอาหมดเลย
ฮะ
ก็คือพอแปรรูปเสร็จใช่ป่ะออกมาหน้าจุดแปรรูปเจอคนหนึ่งเว้ยขายหมดเลย
ได้เงินแดงเท่าไหร่
ได้เยอะอยู่อ่ะ
ถึงล้านไหม
เอาคุณจะมาเข้าไหมไม่ถึง
เนี่ยพี่หิวผลงานอ่ะเอาจริงๆตัวเนี้ย
อยู่ผลงานอะไรผลงานให้ไม่เคยลงอะครับ
ผมก็ไม่เคยลงเลย
นั่นแหละมันไม่จำเป็นหรอก
เลยเจอครับเราเน้นความสนุก
ใช่ใช่เอาพาของเราพอ โจรไปไหนวะแม่
เอ้ยพิมพ์บัฟในทวิตเตอร์นี้จนกากเลยแค่ขายยาอย่างเงี้ยโอ้โหทั้งเมืองแหกขายยา ขายเหมือนเค้นอะไอ้เหี้ย โอ้ยทำไมสายตาผมไม่เนี่ย
เชื่อไหมมันลงมาขายข้างล่างเปล่า
ผมว่านะมัน
เอาบัวลอยเป็นหลัก
นี่
มันอยู่ไหน
นี่
ไปข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้า
แต่ว่าไม่ให้เดี๋ยวล่าสุดครับ300 เมตร
ผมจมูก
15แล้ว15ไกลมีรถสีแดงไม่ทราบรุ่นครับ
2สกาลิตี้25สีร่วมครับ
ตรงไปตรงไป
มันเจอมันไป15อ่ะเฮ้ย
เอาอีกแล้วพี่ แต่พอแดงด้วยครับ
ตอนนี้ผมไม่15แล้วสุด15ไกลๆ15ไกลไม่ทราบ
แดงใช่ไหม
ป.3ครับ
มันไปเส้นทางเดียวคุณใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนี้ไม่15แล้วครับ
สองสองไม่เป็นไรเดี๋ยว
ขวาดิขวาดิ
สองครับท่านพี่
แหมอย่าล้าอย่าลีผมนะอย่าล้า
ไม่ได้เพื่อตัวเองแค่จะ
อะไรวะ
ป.2ไอ้เหี้ยเราไปตีพ่อดิ นี่รอยมีรอยรถเลี้ยวมาทางนี้ตรงไปเลี้ยวซ้ายต้องตรงไป นี่เรา
นักเรียนมีใครมารับไปยังครับ
รถไหม
ยังครับ
ผมได้กินข้างหน้า
มาหน้าตลาด
เลย
สอง
ไอ้เกมมันยืนบนรถเราวะเนี่ย
ยืนกลางถนนเฉย ผมว่านะอยู่แถวนี้แหละกลิ่นมันแรงมากคนขายยา
มีแมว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 
ผมได้ ไหนแมวไหนแมวเฮ้ย
โอ้โห
ชั่วเร็วร้อยตำรวจโทกูไปฟ้องผบ
ไหวไหมเนี่ย
ชนแมวชนหมาชนหมดเลยเจอ15 15 15 15
<laughs>
เชื่ออะไรวะเนี่ย
แม่งมันก็ตั้งเนาะดูดิโอ้โห
เออ ถ้าคนขับมาชน
ในบ้านมันก็ไม่ตั้งไอ้เวร
เลนก็มีเนาะ
ก็คือถ้าสมมติมีคนมีอะไรมาประกอบเสร็จปุ๊บก็คือขโมยไปเลยมัน
ไม่ได้คนสุดท้ายของ
บัวลอยวสอง
คนสุดท้ายเจ้าของบูปินต้องเป็นคนประกอบเว้ย อะไรชิ้นสุดท้ายอ่ะ เจ้าของบูปินต้องเป็นคนประกอบ
บัวลอยวสอง
2
ใครวะ
15 ผมหลังธนาคารใหญ่
คือดิฟโช
ว3
สวย
15ผมหลังธนาคารใหญ่หน่อย
หลังธนาคารใหญ่ R2 2เนี่ยนี่ ว่าไง
มันคืออะไรวะเนี่ยดูดิ
เฮ้ย
เอ้ย
เราไม่รู้เราก็ลงไปลองสิปะโถ เข้าเลยอะ
ลงไม่ได้ลงไม่ได้
เฮ้ยดูกล้องดูกล้องดูกล้อง
กูลงไม่ได้พี่กูลงไม่ได้
โอ้ย
จริงปะเนี่ย
ลงไม่ได้ อันนี้แฟบเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เสก
อ๋อเสกสรร
อ๋อกล้องไอ้นี่เสกไฮโล
เสกเคโล
เป็นกล้อง
เฮ้ย
โคตรเฟี้ยว
ธนาคารใหญ่
โคตรโก้
แต่ไม่มีใครปล้นเลยอ่ะ
เยสโด
ไอ้นมยศไอ้นม ไม่ได้เหรอ
เยสแม่อ้าวไม่ใช่อ่ะ
วิลลี่กูด
ไม่ได้กดสกุตเลย
เฮ้ยโอ้โหเปลี่ยนมุมได้ทุกมุมเลยว่ะ
สุดยอดสุด
โคตรเฟี้ยวว่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวผมลองเข้าไปนะแล้วลองวอลดิ้งเห็นได้ลองเข้าไปเดี๋ยวผมลองเข้าไป
ยอด โอเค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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป เฮ้ยเจอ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 
เฮ้ยยังไม่ได้เข้าเลยใจเย็น
อ๋อโทษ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 
เจออะไรวะ
ธนาคารใหญ่นี่มันคืออะไรวะเนี่ยมันฝากเงินได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยผมเจอเงาอะไรไม่รู้อ่ะ
ตะคุ่มตะคุ่มหรือเปล่า มีผ้าแผล
ดูตรงรูปภาพดิคนหลอนอ่ะผมมี
ขอหน่อยสักสองอัน
เท่าไหร่
สักสองอัน โดน thank you
เฮ้ยมีคนเดินเข้าไปว่ะเฮ้ยมีคนเดินเข้าไปว่ะ
เอ้ยแม่งถือปืนด้วย
เฮ้ยมันถือปืนว่ะ
เดี๋ยวแจ้งศูนย์เลย
มันจะปล้นธนาคารใหญ่ไปเนี่ย
มันปิดสควอตไงต้องยศใหญ่ขึ้นเหรอถึงจะปิดได้
แจ้งศูนย์ครับมีเจ้าไอ้นี่ระดับสี่ไงแจ้งศูนย์ครับมีเจ้าที่คุ้มข้างถือปืนเข้าไปธนาคารเพื่อหวังปล้นชิงทรัพย์ไหม
ระวัง กล้อง ภาพ
เฮ้ย
เพื่อปล้นธนาคารเด็กชิงทรัพย์เลย
เฮ้ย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 ตุกติกแล้วอ่ะ ปีนมา
เสก ชัดเลยหันหน้าตรงกล้องจะปิดกล้องจะปิดหันหน้ามาข้างหลัง
กล้องจะปิดข้างหลังแป๊บนึงนะ
โหดอ่ะ
หันหลังมาพี่หลัง
โอเคเห็นแล้ว
ฮัลโหล
แล้วสวัสดีครับคุณตำรวจ
ไปไปไป
โอ้แล้วพี่ลงอย่างนี้ไปยังไงเนี่ยโอ้ย ซ่อมไหมซ่อมไหมซ่อมไหมไหวไหม
ไม่ต้องซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
เฮ้ยเฮ้
นึกว่าขึ้นหมดแล้ว
โทษโทษ
ไปเดี๋ยวเราไปทีพอยทัวร์
เออพี่ผมรู้แล้วทำไมโกโปรตอนแรกผมกดทีละแล้วแม่งไม่ติดไอ้ห่าผมใช้ F9 จนพังอ่ะ
ไปไหนทีไปถูกเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยโอ้โห โอ้โห
โอ้ เอ้ยฟ้าฟ้านี่คืออะไรอ่ะ ตึกอะไรอ่ะ
คือตึกไงคือตึก
ชื่อปะ
อ้าวทำไมตอบเงี้ย
ตึกเอ็นทัสเตส
It touch space
ตึกสูงแล้วกัน
เดี๋ยว
very good
แวะเข้าทูไพวันก่อน
T point one T point two
ทูไพวัน
2.1อ๋อเมื่อกี้บอก T point one
ก็เดี๋ยวก็ไปไงก็บอกอยู่ว่าแวะเข้าทูไพวันก่อน
2.1.4 ใช่ไหม
ประกาศในมอว่า
มาสามคนแล้วไม่ต้อง
ไอ้นมหยดไอ้นมไอ้นม
เทเซอร์อะไรใช่ไหม
เจอปะ เป็นเลย
โอ้ยโดนเหยียบ เสียงเตอร์อีกแล้วเดี๋ยว น้ำมันเต็มสอง
บอลอยเรามีไม่นับถือรุ่นพี่ด้วยเหรอ
ใครอ่ะ
เราแค่เห็นเมื่อกี้บอกยกเว้นบางคน
เอ้าโอ้โห
ไม่
โอ้ยมันยิงเว้ยมันยิง
เคย เออมันยิงไป
ใครยิง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อ่า ข้างหลังอ่ะต้องบวกอ่ะ
เคลียร์เลยบอลอยจัดการ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้นม
บอลอยลงไปดิจัดการดิ
เอ้ย
เอาดิไป
ไปแล้วกูยิงไหม
ถอยไปดูถอยไปดู โหถ้าแม่งมีคนมาปล้นไอ้
เอ้ยเดเตอร์ไม่โดน
คนนี้เอ้าเฮ้ยเอา หูปืนโคตรรัว
เอ้า taser ไม่เข้า taser ยิงไม่เข้า
ไอ้เหี้ยบอลอยเจ็บเยอะป่ะน่ะ
taser ยิงไม่เข้า ไม่เยอะไม่เยอะ ไม่ลดไม่โดนด้วยมันยิงไม่โดน
โหไม่ยิงโคตรรัว
เอ้ ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันยิง taser โดนไปสามนัดไม่ล้มเลยไม่ยิงปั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 ง
อ๋อ
อ้าวอ้าวไม่จบไม่สิ้นอ้าวอ้าว
ไอ้นี่ควัก RPG อะ
<laughs> อะไรนะเมื่อกี้พี่ถามว่าอะไรนะ
เปล่าว่าเรามีไม่นับถือนี่แหละเหรอรุ่นพี่
ใช่เหรอจริงเหรอ
เอาก็เห็นเองบอกว่ายกเว้นบางคน เฮ้ย
ก็บางคนใครอะ
เองมีไม่ชอบใครบ้างไหมรุ่นพี่อะ
ไม่ชอบเหรอ
เออเอาแบบที่ว่าไม่ค่อยโอเคอะเขา
ใครวะ
ลองบอกได้นะผมไม่ไปบอกหรอกเพราะผมก็
ผบอเล็ก
ไม่ค่อยได้คุยกับใคร
ผบอเล็ก
ฮะ
ผบอเล็ก
เขาไปแล้ว
แล้วทำไมไม่ชอบเขาอ่ะ
เนี่ยมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งเว้ยเขาจะชอบเขาจะเหมือนว่าเหมือนไม่ค่อยแบบยอบ
แล้วก็ลิพี่ขออนุญาตวันสองเพื่อล้างสายตาครับ
ไม่ค่อยชอบใช้นักเรียนตำรวจ ใช่ปะ เวลาสั่งเขาก็จะสั่งแบบว่าสั่งกับรุ่นใหญ่ไง
อืม ไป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 
เข้าทางซ้าย โอ๊ย
ที่ไหนอะ
นู่นตีนตู้นี่ตู้นี่ตู้นี่
ไม่เคยเข้า เอาหายไปไหนอ่ะ
อ้าวไอ้บัวลอยอ่ะ
หาย อ๋อ
ข้าคือความมืด วิลมี่ เอ้ยออกไม่ได้ เอ้ยออกไม่ได้อยู่กับขวางอยู่
ไม่ออกมาเราเออเขารอกันตั้งนาน
เฮ้ย ดังปังดังปังเลยเมื่อกี้
เราต่อเราต่อ
แล้วต่อแล้วต่อแล้วอะไรต่อ นั่นแหละมีคนเดียวมีคนเดียวบอยได้กันคนเดียว
ผบเล็ก แต่เขาไปแล้วตอนนี้
แล้วเซเว่นล่ะ
เซเว่นเหรอ ว่างๆก็จะปืนก๊อกจ่อหัวอยู่เนี่ยเอ้ยยอ
เซเว่นไม่น่าจะชอบโลตัสใช่ปะคู่แข่งอ่ะ
บิ๊กซีเปล่า
ผมไม่มีหรอกผมไม่ชอบอ่ะ ไม่มีตอนนี้ไม่มี
แต่คนที่ชอบอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เขินนะ ต่อไปพี่เจนเดีย
เอ้ยเราแทบคว่ำเลย
ไม่ต้องกลัวมากับผมเขาว่าจริงจังไม่เคยมีอ่ะ สภาพรถนี่คือแบบ
เห็นปะ
เห็นอะไร อ๋อ
เห็นอะไรวะ
ไอ้นมโยดไอ้นม
อ๋อ เอาเฮ้ยลงไม่ลงวะ มันอยู่ในนี้
โอเพนทวิชเมาส์
ส่งเจส้มไหม
วันเพนโอเพนบ้าเลย
ฮะ
วันเพน
เออวันเพน
ส่งส้มไหม
แก้มุกให้เสร็จละ
วันเพนเดือน12อ่ะ
เฮ้ยผมยึด
ไปซุ่มจับคนเก็บใบในว่ะไป
ไปเป็น สายซองหมอดีกว่า
สองมองวะ
น้ำมันจะหมด
3-4อ่ะ
โอ้ไปกลับยังเหลือ
ถามจริงตอนไล่อ่ะ
เห็นไง
แล้วตอนไล่อ่ะ
ตอนไล่นี่วิ่งตามเขานะเขาขับรถ
พูดไอ้นมยศไอ้นมแล้วก็จะต้องยิงดอก แล้วก็จุดนี้ไหมจุดนี้ไหมข้างบนหัวเลย วันไพวันอ่ะเอาวะ
มันไม่ค่อยมีคนนะดิวันพอยวัน
เฮ้ยถ้าเจอก็จะจิกผัดก็ได้นะ
เอออยากรู้วันพอยวันนี่ทำไมมันไม่ค่อยมีคนวะ
เพราะว่าคนมันไม่รู้ไงว่ามันคืออะไร
เหรอ
เออเมดเราทำไม่ได้อะเมด
ขาย
ขายกับอะไรขายกับป.2
เสพไหม
คุณตำรวจขอเชิญมาโรงพยาบาลหนึ่งท่านครับ
เราปฏิบัติงานอยู่
ทีมต่อไปโน
จริงๆแต่ไม่มีใครเคยตอบกลับเลยนะ
มันตอบกลับแล้วมันไม่เห็น
เออมันติดเฉพาะเราไง
ที่ไปได้ยังครับ
ส่งเจ้าหน้าที่ไปหนึ่งได้
เฮ้ย
ของแท้มาว่ะ
อ้าวกินการ์ดเดี๋ยวเร็ว
คนดังมา เหี้ยเกือบชนตูดเลย
ขับเอารถไหวไหมครับเนี่ย
พี่ส่งผมสอนอเซาวันได้ไหมเฮ้ยเซาเฮ้ยนอตวันดิเออ
ทำไม
เออเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวเดี๋ยวผมมาต่อ
อ๋อโอเคโอเค เฮ้ย มันต้องทีๆเดี๋ยวเพิ่งกิน
เจอกันครับโอ้ยโอ้โห
เจอกันครับ
ครับ